เข้าแฝงเขาตลอดนะฮะ
ทำไมชุดเขาไม่เหมือนคนในขบวนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวกองเชียร์สีฟ้าขยับให้นิดนึงนะครับ อ่าเคลื่อนขบวนต่อค่อยๆเดิน อ่าสีเหลืองนะครับเคลื่อนขบวนออกมาแล้ว สีเหลืองนะครับคนถือป้าย
พี่เกรซี่นะฮะมาพร้อมกับพี่อีคิวครับผม
เกรซี่ ระวังเหยียบชายกระโปรงล้มนะเนี่ย
คุณพินิจบอกว่าพื้นสะอาดโดยที่ไม่ต้องกวาดนะครับวันนี้ สำหรับผู้ถือป้ายที่ทำความสะอาดพื้นสนามให้นะฮะ ไซบ้าบัตเตอร์นะครับผม
บอกไว้โบกมือให้ท่านประธานได้นะครับคนในขบวนพาเหรด
ตอนแรกผมคิดว่าชาวอินคาอินเดียอินเดียแดงครับไม่ใช่ครับที่ใส่เป็นหมีเนยนะฮะ โอ้โห แล้วดูพี่ป หกเขามีอะไรคาดที่ตาด้วย
เหมือนเหมือนผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายยังไงไม่รู้ อ่าปิดขบวนด้วยน้องหมีเนยนะฮะ
ไม่ทราบว่าใครอยู่ข้างในเหมือนกันฮะ
สีเขียว
ไปครับ สีเขียวครับ พี่ทั้งสามครับตอนนี้เหยียบกระโปรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใครก็ได้ครับดึงกระโปรงให้คนถือป้ายหน่อยครับ
โอ้โห ลมมันแรงนะครับลมมันแรง
อ่าอันนี้ขโมยสุ่มมาจากเล้าไก่นะฮะ มาทำกระโปรง
ครับผมยิ้มพี่โฟกยิ้มด้วยฮะ มาแล้วครับผมสำหรับสีเขียว Never Give Up นะครับและมาพร้อมกับรถถังยุงลายของพวกเราครับผม
รถถังแล้วผมคิดว่าช้าง
เฮ้ยนี่ไงครับโรงเรียนเราเพิ่งมีการฉีดพ่นยุงไปเมื่อวันอาทิตย์นะฮะตอนนี้ยุงลายเริ่มออกมาครับผม
อ๋อ ทีมนี้นี่เองนะฮะที่มาฉีดพ่นยุงให้
อ๋อ
คนในขบวนพาเหรดยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลยนะฮะ เริ่มมาลงตีหัวเพื่อนแล้ว
ต่อไปเป็นขบวนของสีแดงนะครับผม ปิดท้ายด้วยคุณครูของสีเขียวนะครับมานะครับสีแดงพี่กาแฟนะครับและคุณประธานของเราฮะ
ชโยธินลินลา
โอ้โห วันนี้ประธานใส่รองเท้าสีเดียวกันครับเขาเลยดูเก่งๆหน่อยปกติเขาต้องใส่คนละสีนะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะใส่ชุดนี้นะแข่งฟุตซอล
นี่สีแดงนี้ตอนนี้จะเดินแซงธงแล้วฮะ ช้าๆครับช้าๆอ่ะสีแดงนะครับมีดอกกุหลาบนะ
อ่ะ อันนี้มองเห็นทางใช่ไหมมองเห็นทางอยู่เนาะ ครับ นำโดยเด็กชายภูมินะฮะ
ภูมิภูฮาวาย
ขบวนพาเหรดยิ้มแย้มแจ่มใสดีเหลือเกินนะฮะ สีสุดท้ายของเราครับสีชมพู อีกสองเอาอีกสองสี
มาแล้วสีชมพูครับก็มีเชียร์ลีดเดอร์ตัวน้อยๆที่ถือป้ายกับถือธงมาด้วยนะฮะมีปีกด้วย
ยกนางฟ้าพระบทสวรรค์นะวันนี้สีชมพู
โอ้โห ปิดถนนเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์นะฮะร้องกันอยู่ทุกวันเลยนี่เทวดาลงมาเลย ผมผมเรียกป้านะผมชอบมากเลยนะ รู้เรื่องก็เรื่องแปลกฮะ มาพร้อมกับธงสีชมพูครับและหมวกรูปหัวใจไหมไม่รู้เหมือนกันนะวงกลม เปิดใจด้วย
เริ่มเอาธงฟาดหัวเพื่อนข้างหน้าแล้วเดี๋ยว
อันนี้เขาบอกผมทักทาย